จบงานไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 40 หรืองาน Thailand International Motor Expo 2023 นะครับผม โดยเมื่อช่วงหลังปิดงานนะครับผมทาง IMC สื่อสากลผู้จัดงาน Motor Expo 2023 นะครับผมก็ได้ประกาศตัวเลขยอดจองรถยนต์ทั้งหมดที่มีภายในงานนี้นะครับผมตัวเลขทั้งหมดนะครับผมก็จะนับทั้ง รถยนต์ที่จำหน่ายโดยตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการ มีทั้งรถ Grey Market รวมทั้งแบรนด์ชุดแต่งที่มีจำหน่ายรถยนต์แบบ Complete Car รวมกับเขาด้วยนะครับผมรวมเบ็ดเสร็จนะครับผมยอดจองรวมทั้งงานใน Motor Expo 2023 อยู่ที่ 53,248 คันครับผมถือว่าเติบโตจากงานเดียวกันในปีที่แล้วถึง 45.17% นะครับผมหรือถ้านับเป็นคันเลยนะฮะคุณผู้ชมก็เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วอีกถึง 16,569 คันอีกด้วยนะครับส่วน10 อันดับยอดจองรถยนต์สูงสุดภายในงาน Motor Expo 2023 รวมตลอด 13 วันนะครับผมรวมวันสื่อด้วยนะฮะคุณผู้ชมจะเป็นเช่นไรบ้างเอาเป็นว่าไปชม พร้อมกันเลยครับส่วน10 อันดับค่ายรถยนต์ที่มียอดจองสูงสุดภายในงาน Motor Expo 2023 นั้นก็จะประกอบไปด้วยอันดับที่ 10 Mazda 1,961 คัน อันดับ 9 Nissan 2,459 คัน อันดับ 8 Isuzu 2,460 คัน อันดับ 7 Great Wall Motor รวมแบรนด์ Haval Ora และ Tank รวมทั้งสิ้น 3,524 คัน อันดับที่ 6 ฉางอัน Deepal 3,549 คัน อันดับที่ 5 MG 3,568 คัน อันดับที่ 4 GAC Aion 4,568 คัน อันดับที่ 3 BYD 4,555 คัน อันดับที่ 2 Honda 6,149 คัน และอันดับที่ 1 คือ Toyota 7,245 คันครับ